น้องตุ๊กตาสาวน้อยเมืองลองสางอยากออกจากบ้านตามฝันอันยิ่งใหญ่ถ่ายทำคลิปลงยูทูบตามสไตล์ขึ้นเือลองตายถ่ายคลิปไปด้วยใจมีฝัน ลำบากถึงจากบ้านมาเขา้ศาศึกษามอจรอยุธยาสถาบันเป็นนิสิตห้าเหียนใจเพียนมุ่งมันกล่าวตามฝันที่สำคัญอันใหญ,ญ่ยิ่งมาอยู่เมืองไทยได้ศึกษาบ้านเกิดพ่อ ลูกครึ่งไทยลาวนอไม่เคยท้อก่อฝันเป็นจริงตั้งใจห้ำเหียนภาคเพียนชั่วบ่สุนงสิงจะไม่ทอดทิ้งความฝันอันสวยงามหนูตุกตาบอกเคยลืมผู้มีพระคุณ เอซีที่การุณที่อุดหนุนทุกช่องทางจะเป็นคนดีรักษาดีบ่มีจืดจางบ่ให้เลือนลางสมกับที่เอฟซี FC เมตตา สาบ้านเกิดพอลูกครึ่งไทยลาวนออไม่เคยทอ้อก่อฝันเป็นจริงตั้งใจห้ำเหียนภาคเพียนชั่วบ่สุงสิงจะไม่ทอดทิ้งความฝันอันสวยงามนู ตาบอกเคยลืมผู้มีพระคุณเอฟซีที่การุณที่อุดหนุนทุกช่องทางจะเป็นคนดีรักษาดีบอมีจืดจางบอให้เลือนลางสมกับที่เอบซีเมตา สวัสดีนะคะคือเป็นไงบ้างคะหลังจากที่ไปฟังเพลงเสร็จแล้วซึ่งปี๋อะฟังไปแล้วก็รู้สึกว่าแบบเป็นเพลงที่เข้ากับชีวิตของตัวเองมากแล้วก็เป็นเพลงที่ทำให้น้องตูแบบน้องตาไหลนะคะโอไม่อยากร้อง <laughs> คือน้องปี๋ต้องขอบคุณ มากมากเลยนะคะที่แต่งเพลงให้น้องตุ๊กนะคะลัวเตงก็ฝากทุกคนนะคะไปกดติดตามช่องของคนที่แต่งเพลงให้น้องตุ๊กด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณคนที่ร้องเพลงให้ด้วยนะคะขอบคุณที่ทั้งใจแต่งเพลงให้กับน้องตุ๊กเป็นเพลงที่สองแล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยคือคนไทยใจดีมากๆนะคะ ใจดีกันบน้องตุ๊กมากๆ,ๆขอบคุณที่ทุกคนเมตตารักและเอ็นดูน้องตุ๊กนะคะน้องเตงก็จะฝึกฝนนะคะแล้วก็พยายามทำในสิ่งที่ดีแล้วก็อะไรที่ไม่ดีก็จะปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็อีกอย่างเลยน้องเตงก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงดีนอกนจากคำว่าขอบคุณแล้วก็ทำตัวเองให้ดีแล้วก็นำเสนอคลิป ดีๆลงให้ FC ทุกท่านได้ดูนะคะเป็นเพลงที่ฟังแล้วอ่ามันต่ำใจนุกตุกแหงนะทุกคนคือมันเป็นเพลงที่ <c oughs> นุกงตงเองส่ง,งให้แม่ฟังแม่กับว่าเอ้ยคือแบบเข้ากับชีวิตของลูกขนาดเลยสินะแล้วก็นุกงตงเองขดีใจแหงแล้วก็ภูมิใจแหงที่ได้เข้ามาเฮียนในประเทศไทย ซึ่งมันเป็นความฝันตั้งแต่น้อยบบคิดว่าตัวเองสิได้มาหอดจุดนี้บบคิดว่าตัวเองสิได้แบบเห็นในประเทศไทยแล้วก็บบคิดว่าคนไทยสิใจดีกับน้องตุ๊กป่านนี้นะทุกคนคือว่าเปิดโอกาสให้น้องตุ๊กแหงแล้วตัวเองกับบคิดเลยว่าตัวเองสิมาหอดจุดนี้ได้กัตั้งแต่ที่เห y o ยูทู e มากะมีทั้งคำตีสมแล้วกับคำย่องยออย่างสีนะ น้องตัวเองกับปุงแก้ไขมาโดยตลอดเนาะกับที่มีทึกใจคนแน่แล้วกับว่าทึกใจคนแน่ก็ค่อยๆปรับเลี่ยนตัวเองไปให้เข้ากับสังคมแล้วกับน้องตัเองอันใดที่ว่าดีน้องตัเองก็จะบอกเขาหามันแต่อันใดที่ดีน้องตัเองก็สิคว้าไว้แล้วกับน้องตัวเองที่มีมือนีบได้ท่าโบมีเออโอเป็นคนตั้งช่องยูทูบให้น้องตุ๊กกับสิเหตุให้ทุกคนโบมูจากน้องตุ๊กก็ต้อง ขอบคุณคือเลยอู้คำหลายๆที่คอยช่วยน้องตุ๊กมาโดยตลอดตั้งแต่เริ่มเหตุช่องที่แบบบ่ฮหูอย่างเลยที่แบบบ่ฮหูอย่างเลยจักอย่างจนแบบใบอู้เพิ่นแบบช่วยทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณไอ้แน่หลายๆที่เห็ุให้ทุกคนได้หู้จากน้องตุ๊กอีกเนาะแล้วก็ที่สําคัญขอบคุณพ่อกับแม่นําที่เพิ่นคอยเข้าใจแล้วก็อคอยช่วยพพอร์ตใน ต่างในเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาต้องตีเองค่ะเจอปัญหาาหลายอย่างแหงเจอปัญหาหลายอย่างแหงการที่เข้ามาประเทศไทยก็เจอปัญหาหลายอย่างคือการทุกคนแต่ว่าบางทีมันก็แบบเป็นเรื่องที่แบบโควห้เจ้ามมองในคลิปกันเลยแบบทุกคนก็จะบูมูฮทุกคนก็อาจจะเห็นว่าเออทำไมชีวิตต้องตุกดีจังอะไรประมาณนี้แต่มันก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาอยู่ทุกคนมันก็ตาเองก็ผ่านมันมาได้กะหวังว่า บพรว่าวันครางหน้าสิเป็นแนวใดแต่ว่าทุกๆมือเนี้ยวเองกะพยายามเฮ็ดทุกๆมือนี้ให้ดีที่สุดแล้วกะที่สําคัญน้องตัเองกะฮักพ่อกับแม่และ้วก็ฮักตัวเองนํา้องตัวเองอยากให้้อวเองมีอนาคตที่ดีแล้วก็อยากให้ขบขรัอสุขสบายเพราะว่าการที่งตัวเองนะมีอนาคตที่ดีก็คือพ่อแม่ก็จะสุขสบายไปนําแล้วกัพ่อแม่ก็ บอบ,บ่คิดหลายหนเนาะแล้วก็นในการที่ลุงเตีงมาเฮียนในประเทศไทยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแห่งแล้วการลุงเตีงจะคว้าไว้แล้วก็จะตั้งใจเฮียนหางานดีๆเฮ็ดเนาะมีเงินให้พ่อกับแม่แล้วก็มีเงินมีเงินให้กับตัวเองค่ะรอบว่าครอบครัวของเตีงกับบ o ม e n t ครอบครัวที่รวยเสิยทุกคนกับทุกมาตั้งแต่น้อยแล้วก็ที่สําคัญก็คือ หูแล้วว่าความทุกข์เป็นแนวใดหูแล้วว่าการทีโบมีเงินเป็นแนวใดหูแล้วว่าการทุกดูทูกนี่มันเป็นแนวใดทุกตี๋ก็เลยยากที่จะบ่อยากให้ตองกลับไปแบบนั้นก็คือแบบอยากให้อนาคตดีกว่านี้เนาะเพราะว่าทตี๋ก็อยากให้พ่อแม่เพิ่นสุขสบายเนาะอ,อย่างน้อยกับการที่เฮามีเงินเนาะก็ยังดีที่แบบว่าเจ็บป่วยก็ต้องใช้เงินสินะ เป็นห่วงอนาคตเพราะว่าบห้ว่บววาบอกพี่เพื่อนว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอะไรเนาะแต่ว่าทุกๆโมเนวเตงกะเฮ็ดมื้อนี้ให้ดีที่สุดพอหอนเมื่ออื่นกะเตงเฮ็ดมื้อให้ดีที่สุดอืมฮ่าฮาคิดว่าเมื่อวานนี่ยังเฮ็ดบ่ดีพอมื้อนี้ก็ต้องกลับเฮ็ดให้ดีกว่าเก่าสินะแล้วก็เวลาของเวเองกะใช้เวลามันคุ้มค่าน้องตุอกเป็นคนน้องตัวเยงจะเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าอินกับเวลาแหงน้องตุอกเป็น,น,นคนที่ จัดเวลาบอกเองแต่ว่ากะแบ่งเวลาแบบให้เปรตสิลนะมองเตเป็นคนที่แบบมีเวลาแบบอยากใช้เวลาให้มันคุ้มค่าแล้วกับเวลาว่างของตุกนีสลายมีฟซีถามว่ามอกตุกมีเวลาว่างบ้างไหม <S <S เห็นเรียนด้วยเห็นทำ u t u b e ด้วยเห็นขายของด้วยมอกตุกเหนื่อยไหมถามว่าเหนื่อยไหมมันมันคำว่าเหนื่อยมันมีมาอยู่แล้วทุกคนแต่ว่า เหนื่อยแต่มันก็มีความสุขมันก็โอเคเพราะว่าเหนื่อยได้เงินคือแบบหาเงินในสิ่งที่ตัวเองแบบรักอ่ะรักในสิ่งที่ตัวเองทําแล้วก็ได้เงินมาแล้วมันก็รู้สึกโอเคมันเหนื่อยก็คุ้มคุ้มที่ว,ว่าเราชอบด้วยแล้วก็เราก็มีเงินด้วยมีเงินส่งตัวเองเรียนด้วยเป็นอะไรที่มีความสุขดีนะคะก็การขายของก็อ ไม่ได้ขายเองก็คือเป็นคนหาออเดอร์ช่วยแม่นะคะทุกคนก็แม่เป็นคนขายเองแม่เป็นคนจัดส่งเองก็คือแม่หนึ่งแม่บุญธรรมนะคะทุกคนที่เป็นคนไทยเนี่ยแหละแล้วก็มีหนังสือเล่มหนึ่งนะคะที่ยุงเตงได้จากวัดใหม่ทองศรีนะคะเป็นหนังสือที่ยุงเตงชอบมากนะคะและวันว่างๆของเตีงก็จะฟังเพลงนี้แหละเพลงที่เวงเปิดมาเมื่อกี้แหละที่แบบคนฟังแหละเป็นเพลงที่ น้องีฟังประจําก็กําลังหัดร้องอยู่ก็ยังร้องไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ว่าก็จะพยายามหัดร้องว่างๆก็จะหัดร้องนะคะนี่ค่ะเป็นหนังสือที่น้องตีชอบอ่านมากที่สุดคือตั้งแต่ได้มาจากวัดใหม่ทองเสรน,นะคะก็คือก็ <c oughs> <c oughs> คือได้มาแล้วก็เอามาอ่านแต่ว่ายังอ่านไม่หมดเลยเป็นพระในบ้านนะคะรู้สึกว่าในการอ่านเนี่ยมันสอนให้เรารู้ว่าการใช้ชีวิตให้มีคุณค่าเป็นยังไงแล้วก็เอ่อบุญคุณของพ่อแม่แล้วก็ที่สําคัญคือ มันแบบถ้าอ่านหมดเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นแน่นอนเพราะว่าถ้าอ่านแล้วแล้วถ้าคิดสํานึกก็ดีแต่ถ้าบางคนแบบไม่คิดไม่สํานึกก็แล้ว,ลวไปแตงซีเป็นคนที่ชอบอ่านเรื่องเล่าเรื่องราวนะคะแล้วก็ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่ขอบคุณนิฟซีทุกคนด้วยที่อส่งอสมุดเรื่องเล่าไม่ว่าจะเป็นนิทานหรือว่าให้ความรู้ คติเตือนใจต่างๆส่งมาให้น้องตุ๊กอ่านตัวเองก็ดีใจนะคะชอบอ่านเหมือนกันชอบอ่านเรื่องแบบนี้มากบางทีก็ชอบแต่งเรื่องแล้วก็เอามาอ่านเองประมาณนี้โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยววิดีโอนี้ตุ๊กจขอตลาไปก่อนนะคะยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กตาทำคลิปต่อไปด้วยนะคะฝากทุกคนอุดหนุนน้องตุ๊กด้วยเด้อนะคะน้องตีงก็จะสู้ๆนะคะถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าแบบจะอยู่ไกลจากพ่อแม่ก็ตามแต่ว่า ตัวเองคิดว่าก็ถือว่าเออตัวเองก็เก่งอยู่นะมาถึงจุดนี้ได้ก็จะพัฒนาตัวเองให้ไปไกลกว่านี้นะคะจะสู้ๆแล้วก็พัฒนาไปให้ไกลมากที่สุดไปให้สูงแล้วก็จะรักพ่อแม่ให้มากที่สุดก็ต้องตีขอตาไปก่อนนะคะขอบคุณสําหรับเพลงนี้มากๆเลยเป็นอะไรที่เข้ากับชีวิตของพุกเม,มาก,มากฟังแล้วฟังแล้วก็แบบ เออคิดถึงบ้านแล้วก็น้ําตาจะไหลทุกครั้งเลยที่แบบได้ฟังแล้วมันทําให้คิดถึงบ้านก็วันไหนที่ปิดเรียนน,นานๆานอย่นางนติง,ง,ง,งก็จะกลับบ้านไปหาแม่อยากไปกอดแม่มากเลยเพราะว่าไม่ได้กอดแม่นานแล้วก็เลยแบบเออคิดถึงโอเคทุกคนเดี๋ยวตี้ขอตลาไปก่อนนะคะก็สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะบ๊ายบาย